สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> เห็นหน้าปกแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าผมได้มีเวลาว่างไปซื้อ Spy Family เล่ม 9 เล่มล่าสุดมาดูนะครับ <laughs> พอดูเสร็จก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ <laughs> ก็มาเริ่มกันเลยครับก็วาดทรงกลมนะครับเพื่อกำหนดว่าหัวเราจะใหญ่ประมาณไหนนะครับแล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกแล้วก็แนวนอนเป็นเส้นตานั่นเองนะครับแล้วก็ทำการขึ้นโครงนะครับนี่ครับแก้มซ้ายแก้มขวาก็ต้องห่างจากเส้นตรงกลางซึ่งเป็นเส้นจมูกนะครับให้มันเท่าๆกันนะครับ หน้าเราจะได้เบี้ยวน้อยที่สุดนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มีหูคร่าวๆแล้วก็มีกรอบตาแบบนี้นะครับนี่กรอบตาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจะเป็นกลมๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าตาโตๆผมก็แนะนำว่าให้ทำแบบผมนะครับเป็นตากลมๆโค้งๆอย่างนี้นี่แล้วก็เติมขอบตาไปครับหนาๆหน่อยนี่อย่างนี้นะครับ ค่อยๆลากไปนะฝึกลากไปเรื่อยๆนะครับดูตามผมเรื่อยๆยัง จะเก่งขึ้นชำนาญขึ้นได้นะครับถ้าฟังผมบ่อยๆนะครับ มันจะเข้าสู่สมองนะครับ เสียงผมจะกลายเป็นเหมือนพายกระซิบนะครับเวลาเราวาดนะครับ นี่ และนี่ก็คือแววตานะครับก็สเก็ตคร่าวๆไปก่อนนะแบบนี้กลมๆครับ ข้างในมีซ้อนๆกันนะแล้วนี่คือชั้นตานะครับแล้วก็เติมขนคิ้วไปนี่ ส่วนเล่ม 9 ของ Spy Family นะครับน้องอาเนียเนี่ยโคตรเด่นเลยนะครับในที่สุดน้องเขาก็ได้ไปกู้ระเบิดตามความฝันแล้วนะครับ <laughs> ผมนี่ลุ้นจนแทบจะนั่งไม่ติดเลยนะครับสำหรับเล่มนี้สนุกมากๆเลย <laughs> หนุกไม่หนุกยังไงก็ดูที่ผมวาดแล้วกันนะครับ <laughs> เติมปากยิ้มยิ้มแย้มแย้มอย่างนี้นะครับ โอเค เวลาเราไปเจออะไรสนุกๆนะครับนี่เราก็ต้องวาดเลยทันทีนะครับ จะได้เป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันนะครับ <laughs> พอเรามีหน้าผากแล้วเราก็มีโครงของกะโหลกนะครับจากนั้นเราถึงจะเติมทรงผมด้านหน้ากับด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ก็ซอยยิกง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทรงผมด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบย้อยๆย้อยๆหนาๆนิดนึงนะครับแล้วก็มาอย่างเงี้ยเป็นหยดน้ำนะครับ ส่วนผมจะไม่วาดโครงของผมนะเพราะว่าผมจะวาดอาเนียใส่หมวกนั่นเองครับนี่ <laughs> ชุดแบบเขาเรียกว่าชุดนักเรียนเต็มสูบเลยครับมันจะมีหมวกด้วยนะครับนี่ผมก็ใส่หมวกเลยนี่แบบนี้นะครับ โค้งๆไปครับพยายามโค้งให้มัน โค้งๆดูสวยๆนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ถนัดก็ร่างมั่วไปนิดๆนะครับ <laughs> โค้งมั่วไปหน่อยโอเคนี่ครับผมก็พยายามโค้งแล้วนะครับ ส่วนดินสอสีแดงจะสั้นยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับมือระดับผมแล้ว <laughs> อาจจะไม่ถนัดบ้างนะครับบางทีอาจจะลากแล้วแปลกๆบ้างแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่านี่คือการสเก็ตนะครับการสเก็ตไม่ใช่เป็นการวาดให้สวยทีเดียวนะครับแต่เป็นการร่างโครงคร่าวๆให้ดูให้เห็นถึงรูปแบบนะครับ เห็นถึงโครงลักษณะคร่าวๆก่อนที่จะไปตัดเส้นนะครับฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปสวยอะไรมากมายนะครับ นี่ ดินสอสีแดงถึงจะสั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ <laughs> อาจจะมีปัญหาแค่เวลาจับเท่านั้นเอง และนี่คือช่วงคอนะครับ คอก็จะสั้นๆอย่างนี้นะครับนิดนึงแล้วก็นี่ไหปลาร้านะครับเส้นไหปลาร้าแล้วก็ลากโค้งมาครับ นี่ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมยาวๆผืนผ้ายาวๆอย่างนี้นะครับนี่เนี่ยครับ เป็นแท่งๆอย่างนี้เลย กะเอานี่คือเส้นไหปลาร้านะครับนี่คือเส้นเอวและนี่คือเส้นสะโพกนะครับนี่แบบนี้นะครับ มี3เส้นนี้ทำให้เรากะได้ง่ายครับและนี่คือกางเกงในนะครับ เราจะได้รู้ว่าสะดือกับสะโพกอยู่ตรงไหนนะครับนี่ตรงนี้ก็คือขาท่อนบนนะครับ แล้วก็ขาท่อนล่าง เวลาเราวาดเด็กขาก็เล็กๆหน่อยนะครับ นี่อีกข้างหนึ่งก็ประมาณนี้ครับกำลังเดินนะครับกำลังกระโดดกำลังเดินเลยขาอีกข้างหนึ่งก็เลยสั้นไปนิดนึงนะครับแบบนี้ แล้วนี่คือมือนะครับมือผมก็จะให้มันยกมาอย่างนี้นะครับนี่ก็มือแล้วนี่แขนท่อนล่างนะครับแล้วก็แขนท่อนบนก็ทับไปเลยนี่แบบนี้นะครับ พอเราร่างอนาโตมีแบบอนาถาคร่าวๆแบบของผมได้เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือแค่เติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปครับนี่ครับเติมนิ้วมือครับ นี่มือผมก็จะทำเป็นนี่ครับท่าให้หัวใจนะครับนี่ I love you ครับเอาไป <laughs> นี่จัด I love you ไปเลยนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นแขนนะครับ ก็จะเป็นชุดนักเรียนนะครับ ก็จะแขนยาวแบบนี้ครับแล้วก็ลายมันนะ ถ้าเห็นผมวาดชุดนักเรียนมาบ่อยแล้ว ท่านี้ก็จะไม่ยากเลยนะครับชุดมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะวาดจนจะจำได้อยู่แล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ พอดีได้ซื้อการ์ตูนเล่มใหม่มาพออ่านปุ๊บก็เลยเกิดอาการคลั่งนะมันพอคลั่งเสร็จก็ต้องระบายนะระบายก็คือวาดรูปทันทีเลยนะครับ <laughs> ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ยิ่งตัวไหนยิ่งเรื่องไหนที่ผมชอบนี่ผมก็จะวาดถี่ซ้ำๆได้ตลอดเวลาเลยนะครับ โอเคนี่ ชุดก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือ ปกคอเสื้อนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นริบบิ้นนะครับ นี่ บริเวณตรงแถวแถวหน้าอกไหปลาร้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับเสื้อ ปึ๊บนี่ริบบิ้นนะครับ ประมาณนี้ได้ละ จากนั้นเราก็จะวาดเป็นเสื้อนะครับ เสื้อชุดนักเรียนก็จะเป็นกระโปรงยาวๆมาเลยนะแบบนี้ ฟืบนี่โค้งๆหน่อยนะเพื่อความพลิ้ว นี่ ฟืบนี่ ผิวก็ตามใจเราเลยนะครับแบบนี้แล้วนี่คือลายนะครับลาย วาดสองชั้นนะครับ นี่ก็จะโค้งๆอย่างนี้ครับ เหมือนภูเขาครับขีดๆไปก่อนครับ เรายังไม่ต้องเติมรายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะไปเติมอีกทีตอนตัดเส้นคร่าวๆ จะง่ายกว่านะครับขืนเติมตรงนี้มันก็มองไม่เห็นอยู่ดี <laughs> แล้วนี่คือขานะครับค่อยๆลากไปครับ นี่ ดูตามผมเรื่อยๆนะครับจะเข้าใจว่าผมลากเส้นยังไงนะครับแบบนี้ครับนี่คือถุงเท้านะครับ นี่แบบนี้ ตรงนี้ก็จะโตๆหน่อยนะครับหัวเข่าตรงนี้เพราะมันยกมาข้างหน้านะครับส่วนปลายเท้านี่ก็จะเล็กหน่อยนะครับเพราะว่ามันไปด้านหลังแล้วนะครับแบบนี้ครับ นี่ก็จะได้ท่าวิ่งนะครับ นี่น่ารักสุดๆครับ <laughs> โอเคพร้อมจะไปกู้ระเบิดแล้ว <laughs> และนี่ก็คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับก็จะเป็นการตัดเส้นเพื่อให้เราเห็นโครงร่างสเก็ตสีแดงให้เราชัดเจนมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะไปตัดเส้นให้มันเนียบๆอีกทีทีหลังนะครับ <laughs> ถ้าหากใครถนัดใช้ปากกาก็ใช้แบบผมได้เลยนะครับยิ่งใช้ได้เร็วมันจะยิ่งฝึกเส้นในการตัดเส้นให้รวดเร็วนะครับสำหรับใครที่ ไม่มีความมั่นใจในการใช้ปากกาตัดเส้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถฝึกใช้ปากกาอย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าอารมณ์มันก็คล้ายๆปากกาตัดเส้นเลยนะครับ ถ้าเราฝึกบ่อยๆนี่เส้นเรามันจะยิ่งคมแล้วเราก็จะมีความมั่นใจในการตัดเส้นมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากใครยังไม่มั่นใจและยังผิดพลาดบ่อยก็ยังสามารถใช้ยางลบได้นะยังใช้ดินสอได้นะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าผมจะห้ามไม่ให้ใช้ยางลบนะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงฝึกนะครับถ้าหากเพื่อนๆฝึกแล้วมั่นใจแล้วคิดว่าตัวเองร่างไม่พลาดก็ควรจะใช้ปากกาโดยทันทีเลยนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับถ้ายิ่งใช้ยางลบเยอะยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ย ความมั่นใจของเราก็จะยิ่งหายลงไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นก็ ใช้พอสมควรแล้วเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนใช้ปากกาได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าวาดผิดก็คือวาดใหม่นะครับ <laughs> ก็ขออย่างเดียวนะเวลาตัดเส้นน่ะอย่าตัดพลาดตรงบริเวณหน้าตานะครับส่วนอื่นพลาดนี่คือเนียนได้นะครับแต่หน้าตานี่ห้ามเด็ดขาดนะครับต้องตั้งใจเลยนะครับถ้าพลาดทีก็ถือว่าเฟลเลยนะครับมันจะบรรลัยเท่านั้นเอง <laughs> ส่วนอื่นสามารถเนียนได้นะครับ ย้ำเลยนะครับ เฉพาะหน้าตาเท่านั้นที่ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวไปดูการตัดเส้นและลงสีนะครับว่ามันจะสุดยอด perfect ขนาดไหน
สปายภารกิจตื่นเต้นตื่นเต้นยินดีต้อนรับนี่คือห้องของอาเนียนี่คือครัวพ่อทำอาหารอร่อยเก่งอาเนียน่ารักร้านนี้สุดยอดร้านโปรดเลยคิดถึงแม่จังอาเนียชอบแม่เก่งและเท่อาเนียอยากไปครึ่งนอกไปครึ่งนอกไปครึ่งนอกตื่นเต้นตื่นเต้นอาเนียอยากดื่มโกโก้พ่ออยากกินเค้กอาเนียอยากอยู่ที่ปราสาทเบคอนกรอบกรอบเหลียดแครอทไม่ขอบคุณอาเนียบ้างเหรอ มีลูกติดไม่มีใครชอบเหรอ
น่าเบื่อจัง
อาเนียชอบกินถั่วถั่วไว้ด้วยนะตื่นเต้นตื่นเต้นฮัชชิวยินดีต้อนรับนี่คือห้องของอาเนียนี่คือครัวพ่อทำอาหารอร่อยเก่งอาเนียน่ารักร้านนี้สุดยอดร้านโปรดเลยคิดถึงแม่จังอาเนียชอบแม่เก่งและเท่อาเนียอยากไปครึ่งนอกไปครึ่งนอกไปครึ่งนอกตื่นเต้นตื่นเต้นอาเนียอยากดื่มโกโก้พ่ออยากกินเค้กอาเนียอยากอยู่ที่ปราสาทเบคอนกรอบกรอบเหลียดแครอทไม่ขอบคุณอาเนียบ้างเหรอ มีลูกติดไม่มีใครชอบเหรอ
น่าเบื่อจัง
อาเนียชอบกินถั่วถั่วไว้ด้วยนะตื่นเต้นตื่นเต้นฮัชชิวอยากอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยค่ะ